สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของเครื่อง WellSpa iO ค่ะ โดย WellSpa iO นะคะจะถูกบรรจุมาในกล่อง ภายในประกอบไปด้วยแผ่นพับ ตัวเครื่องแท่นชาร์จ แม่เหล็กไร้สายและคู่มือตามภาพนี้เลยค่ะ ปุ่มกดหนึ่งปุ่มใช้ในการเปิดปิดและตั้งเวลาส่วนไฟทั้ง ห้า ดวงจะแสดงเวลาในการทำงานของตัวเครื่องค่ะ เวลาใช้งานจนเครื่องแบตเหลือน้อยจะมีไฟสีเหลืองขึ้นที่ด้านล่างแบบนี้นะคะ และถ้าแบตเหลือน้อยมากไฟสีเหลืองจะกระพริบและตัวเครื่องดับไปแปลว่าแบตหมดค่ะ การชาร์จเครื่องทำได้ง่ายดายด้วยการวางตัวเครื่องลงบนแท่นชาร์จนะคะ จะมีไฟสีเขียวกระพริบขณะชาร์จ และไฟสีเขียวจะขึ้นค้างเมื่ออุปกรณ์ชาร์จเต็มแล้วค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการใช้งานกันนะคะ วิธีการเปิดเครื่องค่ะ เพียงแค่กดปุ่มหนึ่งครั้งนะคะ จะมีไฟและเสียงขึ้นตามภาพนี้ค่ะ เมื่อเปิดเครื่องแล้วจะมีไฟขึ้นที่ด้านบน จำนวนดวงไฟแทนจำนวนเวลาสำหรับการทำทรีทเมนต์ โดยไฟหนึ่งดวงจะแทนเวลาหนึ่งนาทีค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถตั้งเวลาเองได้โดยกดที่ปุ่มทีละหนึ่งครั้ง ไฟจะค่อยๆหายไปทีละหนึ่งดวงแบบนี้ค่ะ หมายความว่าเราสามารถตั้งเวลาการทำงานของเครื่องได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า นาทีนั่นเองค่ะ ก่อนเริ่มทำทรีทเมนต์ให้ทาเจลหรือเซรั่มให้ทั่วบริเวณ กดเปิดเครื่องและวางตัวเครื่องบนผิวบริเวณนั้น โดยให้ปุ่มนวดโลหะสัมผัสผิว อุปกรณ์จะส่งเสียง และการทำงานของเครื่องจะเริ่มต้นโดยอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ เมื่ออุปกรณ์ไม่ได้สัมผัสกับผิวของท่านในระหว่างการทำทรีทเมนต์ หรือหากเจลหรือเซรั่มที่ทาไว้ซึมลงผิวจนหมดแล้ว ผิวจะสูญเสียการนำไฟฟ้า ท่านจะได้ยินเสียงเตือน และไฟแสดงสถานะจะหยุดทำงาน โดยท่านจะเห็นไฟที่เหลือทุกดวงกระพริบพร้อมกันแบบนี้ค่ะ เมื่อท่านเติมเจลหรือเซรั่มลงบนผิว และนำเครื่องกลับมาสัมผัสกับผิวหนังอีกครั้ง เครื่องจะกลับมาทำงานต่อโดยอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ หากเคลื่อนอุปกรณ์เร็วเกินไปจะมีไฟกระพริบและเสียงเตือนค่ะ เมื่อสิ้นสุดการทำทรีทเมนต์ อุปกรณ์จะส่งเสียงและเครื่องจะปิดตัวลงอัตโนมัติค่ะ หรือกรณีที่ต้องการกดปิดเครื่องนะคะ ให้กดปุ่มค้างไว้ อุปกรณ์จะส่งเสียงและเครื่องจะปิดไปแบบนี้ค่ะ บอกแล้วนะคะว่า WellSpa iO ใช้งานง่ายมากจริงๆ